ดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์นะมันดีกันคนละอย่างไงพอตัวเองไปเป็นเทวดาจริงๆแล้วโอ้โหทุกข์เว้ยไม่ไหวแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าก่อนตายเทวดาพระพุทธเจ้าบอกเทวดาจะปรารถนาสามอย่าง หนึ่งขอให้ไปสู่สุคติสองขอให้ได้ลาภสามลาภที่ได้แล้วเนี่ยขอให้ไม่เสื่อมไปอย่าให้เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วภิกขุก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรคือสุคติของเทวดาเพราะเทวดามันก็สูงแล้วนะพระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดานั้นก่อนตายเทวดาจะปรารถนาอยากได้เป็นมนุษย์เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการห้าอย่างเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาผิวพรรณจะเศร้าหมองเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตนไอ้เทวดาคนอื่นเห็นอาการเทวดานี่ไอ้นี่ตายแน่ละมันมีอาการห้าละก็จะเข้ามาปลอบใจว่าขอให้ท่านไปสู่สุคตินะขอให้ท่านได้ลาภนะขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วนะภิกขุก็เลยถามไล่ทีละข้อว่าอะไรคือสุคติคือมนุษย์อะไรคือการได้ลาภพระองค์บอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วนี้คือส่วนแห่งการได้ลาภดังนั้นถ้าโยมไม่เคยได้ยินได้ฟังพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตาเนี่ยนั่นคือโยมยังไม่มีลาภเลย จัดเป็นคนตาบอดหรือตาบอดหนึ่งข้างเพราะโยมอาจจะได้หนึ่งข้างคือได้โภคทรัพย์ในมนุษย์แต่โยมจะไม่ได้อริยทรัพย์เรียกว่ายังตาบอดหนึ่งข้างแต่ถ้าโยมได้ทรัพย์ของมนุษย์ด้วยได้ทรัพย์ของผู้เจ้าด้วยเรียกว่าโยมเป็นผู้มีจักขุดีตาดีสองข้างนี่ผู้เจ้าจะเปรียบเทียบไว้ดังนั้นการได้ศรัทธาในคำสอนตถาคตเนี่ย ชื่อว่าโยมได้ลาภและเป็นลาภที่ไม่มีใครแย่งได้ด้วย ข้อที่สามคืออะไรภิกขุถามพระพุทธเจ้าการไม่เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วคือการที่จะต้องไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกจากพระเจ้าได้เรามาเกิดบนโลกเนี่ยเดี๋ยวคนก็แนะนำไอ้นี่แนะนำอันโน้นแนะนำอันนี้ ให้เราเขวจากพระพุทธเจ้าให้เราไปวิ่งบูชาโน่นบูชานี้วุ่นวายไปหมดเลยนิยมโดนดึงไปละแต่ถ้าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวไม่มีใครดึงไปได้ศรัทธาของโยมไม่หวั่นไหวโยมก็กำลังเข้าสู่ความเป็นโสดาบันเพราะโสดาบันอย่างน้อยมีความมีคุณสมบัติสามอย่างละ และถ้าโยมเพิ่มศีลห้าอีกข้อหนึ่งโยมก็เป็นโสตาปัตติผลพยากรณ์ตัวเองได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่เทวดาเขาปรารถนาแต่นั้นมนุษย์เทวดานี่พอกันนะพอกัน แลกกันไปแลกกันมาถือว่าเป็นสุคติทั้งคู่มีดีกันคนละอย่างดีของมนุษย์สามอย่างที่เทวดาอยากได้คืออะไร หนึ่งเป็นผู้มีสติสองมีความกล้าหาญสามมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอดเทวดาเนี่ย speed ไม่ได้แต่มนุษย์เนี่ย speed ในการประพฤติปฏิบัติได้ เร่งความเพียรได้จนถึงอรหันต์ได้ทั้งหมดอยู่ที่เราจะใช้หรือเปล่าแต่เท่ากับเราเนี่ยเกิดอยู่ในภพที่มีศักยภาพที่จะเป็นอรหันต์ได้